หนึ่งในประเทศที่ประกาศออกมาในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมนะฮะว่า AI จะเป็นกระดูกสันหลังหรือเป็นเทคโนโลยีหลักในการพัฒนาประเทศนั่นก็คือประเทศจีน นะครับจีนเนี่ยครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ20 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ เป็นวันพ่อของจีนนะฮะ วันพ่อของเขาเนี่ยเขาจะนับวันอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับ ของเดือนมิถุนายนนะฮะดังนั้นวันอาทิตย์ที่3ของเดือนมิถุนายนก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่20มิถุนายนนี่เองนะครับ ก็เลย ต่างประเทศเนี่ยก็เลยทำบทความขึ้นมาฮะน่าสนใจมากว่า เขาสนใจมากว่าสี จิ้นผิงซึ่งปัจจุบันนี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีอิทธิพลอย่างสูงนะฮะต่อการพัฒนาของโลกแล้วก็ขึ้นมา เรียกว่าขึ้นมา จะเรียกว่าต่อสู้ก็ไม่เชิงขึ้นมาแข่งขันกับ มหาอำนาจจากสหรัฐอเมริกาซึ่งไม่เคยถูกท้าทายนะฮะด้านการเป็นผู้นำของโลกเนี่ยมายาวนานหลายหลายทศวรรษแล้วนะครับจนวันนี้เนี่ยจีนทำยังไงภายใต้บทบาทการเป็นผู้นำของสี จิ้นผิงนะครับ สื่อต่างๆก็เลยวิเคราะห์ครับว่าบิดาของสี จิ้นผิงซึ่งชื่อว่าสี จงซุนเนี่ย เขาใช้วิธีการยังไงฮะในการถ่ายทอดนะครับแนวคิดแล้วก็กลายมาเป็นมรดกนะครับ ที่เอาให้ทำให้สี จิ้นผิงนะฮะเอามรดกทางความคิดเหล่านี้จากบิดานำมาปกครองประเทศของเขานะครับข้อแรกเลยฮะ ทั้งหมดเนี่ยมี3ข้อนะครับที่คัดออกมาจริงๆมันคงมีมากกว่านี้นะฮะแต่ว่าในบทความที่ต่างประเทศยกขึ้นมาเนี่ยมีอยู่3ข้อข้อที่1ก็คือ การนึกถึงประโยชน์ของประชาชนอย่างจริงใจนะฮะข้อนี้เนี่ยบิดาของสี จิ้นผิงเนี่ยเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ประชาชนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันนะครับดังนั้นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องอยู่ท่ามกลางประชาชน บิดาของสี จิ้นผิงเคยบอกว่าไม่ว่าจะทำงานตำแหน่งใดครับจงรับใช้ประชาชนอย่างแข็งขันนึกถึงประโยชน์ของประชาชนจากใจจริงนะครับแล้วก็รักษาความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับประชาชนและวางตัวให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเสมอหลักคิดนี้คือกลายเป็นอุดมการณ์สำคัญของสี จิ้นผิงเลยครับตรงที่ว่าต้องเน้นการรับใช้ประชาชนนะจะเห็นได้ว่าสี จิ้นผิงเนี่ยเน้นการเข้าไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ต่างๆนะครับเวลาที่เข้าไปตรวจเยี่ยมเนี่ยสี จิ้นผิงจะเน้นการพูดคุยกับประชาชนในละแวกต่างๆเสมอไม่ใช่เดินแบบมีรับขบวนเสด็จเสร็จเดินสวยๆกลับขึ้นรถไปไม่ใช่นะสี จิ้นผิงถ้าไปดูแต่ละอันเลยฮะเขาจะพยายามใกล้ชิดกับประชาชนทำประหนึ่งตัวเองเนี่ยจะต้องมีหน้าที่คอยบริการประชาชนเสมอนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือสี จิ้นผิงก็จะพยายามที่จะเน้นย้ำฮะให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องรับใช้ประชาชนอยู่เสมออย่างภาพนี้เป็นต้นเนี่ยจะสังเกตนะฮะสี จิ้นผิงเวลาออกไปเดินนะฮะไม่มีใส่สูทผูกไทแต่งตัวปกติสีจะไม่ฉูดฉาดนะฮะไม่มีทำผมไม่มีผู้ติดตามที่แต่งตัวดูโก้หรูนะฮะเดินไปเนี่ยมองในภาพเหมือนประชาชนไปเจอกับประชาชนเอาพูดตรงๆเหมือนชาวบ้านเจอกับชาวบ้าน ดูคนที่สี จิ้นผิงคุยด้วยสีแต่งตัวดีกว่าสี จิ้นผิงอีก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นภาพที่เห็นชัดเจนนะครับข้อที่2ฮะยึดมั่นในการตรวจสอบและก็การวิจัยนะครับซึ่งอันเนี้ยเรื่องนี้สะท้อนผ่านแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะ5ปีฉบับปัจจุบันเนี่ยอยู่ในฉบับที่14ซึ่งจะเริ่มใช้ปีนี้ 2564 ไปจนถึงปี 2568 นะครับซึ่งสี จิ้นผิงเนี่ยได้จัดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นแล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจากประชาชนหลายครั้งนะครับนอกจากนี้ก็ชอบที่จะเดินทางไปสำรวจพื้นที่ตามหมู่บ้านต่างๆนะฮะตั้งแต่สมัยที่ตัวเองเนี่ยดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำอำเภอถึงตอนนั้นสี จิ้นผิงเนี่ยเป็นถ้าพูดตรงๆก็เหมือนเป็นนายอำเภอนั่นแหละนะครับประจำอำเภอเจิ้งติ้งนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ 2020 นะฮะ2020 นี่ก่อนพี่เกิดอีก นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปเยี่ยมอีก
ค่ะ
9 อำเภอในเมืองหนิงเต๋อมณฑลฝูเจี้ยนที่เขาเป็น ตัวแทนของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ดูแลในพื้นที่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสี จิ้นผิงเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากคือเป็นคนติดดินนะครับพอติดดินก็คือสามารถที่จะลงไปตรวจสอบไปวิจัยแล้วก็พัฒนาในพื้นที่ได้โดยที่ไม่ได้แบบว่าอยู่บนยอดหอคอยรอฟังรายงานอย่างเดียวนะครับตัวเองเนี่ยชอบที่จะลงไปในพื้นที่ต่างๆเองนะครับ แล้วก็ <coughs> สิ่งที่ทำให้เขาได้เรียนรู้หลายอย่างก็คือจากการที่เขาไปลงในพื้นที่นะฮะทำให้เขามองเห็นว่าปัญหาความยากจนต้องเป็นปัญหาแรกที่เขาจะต้องแก้ไขมาให้ได้นะครับโดยเขาเคยเขียนในหนังสือของเขาเองนะครับว่าผมทำงานหนักตลอด2ปีที่ทำงานในจังหวัดหนิงเต๋อร่วมกับประชาชนและก็สมาชิกพรรคที่นั่นผมไม่รู้สึกสบายใจอยู่ตลอดเวลาเพราะการบรรเทาความยากจนเป็นงานใหญ่ที่ต้องอาศัยความพยายามของคนหลายรุ่น นะครับหลังจากนั้นการบรรเทาความยากจนครับเลยกลายมาเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตในการทำงานด้านการเมืองของสี จิ้นผิงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ข้อ3ข้อสุดท้ายครับคือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายข้อนี้นะน่าจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการขึ้นมาเป็นนักการเมืองของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงแล้วก็ปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐทุกๆคนนะครับโดยคุณพ่อของ ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงคือสีจนซุนเนี่ยเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยหากต้องการจะสั่งสอนผู้อื่นให้ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะครับต้องเริ่มจากตัวเองแล้วก็ครอบครัวก่อนนะครับโดยสี จิ้นผิงเนี่ยเคยเล่าเรื่องในสมัยเด็กครับว่าเขาและก็น้องชายเนี่ยจะสวมใส่เสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าที่ถูกส่งต่อมาจากพวกพี่สาวของเขานะครับส่วนเสื้อผ้าเก่าๆของเขาก็จะถูกนำไปเย็บแทนที่จะทิ้งนะเป็นการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแล้วก็ประหยัดตามแบบฉบับของตระกูลของตัวเองนะครับ และนอกจากนี้ฮะสี จิ้นผิงก็ยังมีความซื่อสัตย์ในการทำงานนะฮะเขาสั่งห้ามคนในครอบครัวทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่เอาชื่อของเขาไปแอบอ้างนะครับแล้วก็ยังเคยประกาศในการประชุมเจ้าหน้าที่ด้วยครับว่าห้ามใครแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวโดยอ้างชื่อเขาแล้วก็ยินดีที่มีการตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับอันนี้เป็นบทความที่ออกมาจาก การวิเคราะห์นะครับของสื่อทั้งจีนแล้วก็สื่อที่อาจจะถ้าพูดตรงๆก็อาจจะเป็นสื่อที่วิเคราะห์จีนบ่อยหน่อยนะฮะแน่นอนอาจจะมีความฟังแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดูอวยนะครับหรือว่าดูเอ๊ะชื่นชม
โปรจีน
ใช่ไหมฮะแต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าสี จิ้นผิงเนี่ย มีบุคลิกลักษณะนะครับแล้วก็มีด้านที่สัมผัสกับประชาชนในแบบที่บทวิเคราะห์เนี้ยบอกมาจริงๆนะครับนั้นหลังจากนี้อาจจะต้องดูระยะยาวนะฮะว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมในฉบับที่ 14 สี จิ้นผิงจะสามารถเอาชนะสงครามความยากจนนะครับสงครามเรื่องของ โลกร้อนนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยปล่อยมลภาวะออกมามากมายแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตฮะสิ่งที่สี จิ้นผิงทำได้ดีจริงๆก็คือการปราบปรามคอร์รัปชันแล้วก็ เปลี่ยนแปลงวิถีการใช้ชีวิตแล้วก็การ ดำเนินงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่จากเดิมเนี่ยอู้ฟู่ไปที่ไหนต้องมีคนคอยต้อนรับดูแลนะฮะหลังจากนั้นมาหลังจากสี จิ้นผิงขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ยสั่งเลิกหมดเลยนะฮะ งานพิธีต้อนรับอะไรต่างๆเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐควรจะได้รับแล้วก็ถ้ามาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอย่าหวังจะร่ำรวยแต่หวังที่จะได้รับใช้ประชาชนนะครับก็ เป็นด้านหนึ่งที่น่าสนใจของสี จิ้นผิงแล้วก็ประเทศจีนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตฟังแล้วคิดว่ายังไงฮะ
คือจริงๆเรื่องหนึ่งที่เห็นผลชัดเจนแน่ๆแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการหลุดพ้นจากความยากจนเพราะว่าเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของปีนี้เนี่ยสี จิ้นผิงมีการออกมาประกาศนะคะเรื่องของว่าประเทศจีนได้หลุดพ้นจากความยากจนโดยทั่วกันแล้วคือเป็นการออกมาประกาศโดยสี
อืม
จิ้นผิงเองบอกว่าตอนนี้ทั้งประเทศจีนเนี่ยหลุดพ้นจากความยากจนแล้วแต่ก็ยังไม่วายที่คนที่อยู่ข้างนอกจีนเนี่ยมีคำถามค่ะว่าที่บอกว่าหลุดพ้นแล้วเนี่ยหลุดพ้นจริงหรือเปล่าแล้วคุณใช้เกณฑ์อะไรในวัดว่าความยากจนหมดไปจากประเทศแล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะถูกตั้งคำถามมากที่สุดค่ะเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในจีนหรือว่าเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งตะวันตกฝั่งยุโรปเนี่ยจะตั้งคำถามอย่างมากกับจีนอย่างเช่นเมื่อการประชุม
อืม อืม
G7 ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามีการเล่นจีนในประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแต่จีนเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันบอกว่านี่มันยุคไหนแล้วที่ประเทศเล็กๆซึ่งเขาก็หมายถึงกลุ่มประเทศ G7 เหล่านี้เนี่ยจะมานั่งบอกว่าตัวเองเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ประเทศทำตัวเป็นพี่ใหญ่แล้วก็บงการให้ทั้งโลกเนี่ยทำตามใน
อืม
core value ที่คุณให้ซึ่งจริงๆตอนนี้ทุกประเทศเท่าเทียมกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันดีกว่าอันนี้คือท่าทีของจีนนะคะตอบโต้กับทางตะวันตกล่าสุดค่ะ
อ่า ก็ต้องบอกว่าตะวันตกเนี่ยตอนนี้จะเรียกว่าอะไรนะโจมตีจีนเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างอย่างที่หนึ่งสิทธิมนุษยชนประเด็นซินเจียงอุยกูร์ประเด็นฮ่องกง
ใช่
วนๆอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมฮะอย่างที่สองการควบคุมข้อมูลข่าวสารใช่ไหมเพราะว่าก็ยังปิดกั้นนะถ้าเป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆมาจากต่างประเทศไม่ให้ใช้ต้องใช้เฉพาะของในประเทศเท่านั้นส่วนใครที่คิดต่างเห็นต่างปั๊บไม่ได้ผิดกฎหมาย มี 2-3 ประเด็นนี้ถ้าต่างชาติต้องการที่จะโจมตีจีนซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะจับตาดูว่าจีนและก็สี จิ้นผิงเนี่ยจะยังปล่อยตรงนี้ให้เป็น ช่องโหว่ที่ให้ต่างประเทศสามารถที่จะต่อย จำแล้วย้ำอีกได้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าจัดการเรื่อง2อย่างนี้ได้เนี่ยประเทศจีนน่าสนใจมากว่า
ค่ะ
จะไม่เหลือประเด็นที่ต่างชาติจะมาโจมตีได้ที่เหลือคือต่างชาติคงหนาวๆร้อนๆโดยเฉพาะอเมริกาที่ก็คาดการณ์กันว่าในปี 2035 คืออีกประมาณสัก 10 ปีที่จะถึงเนี่ย GDP จีนอาจจะแซงสหรัฐกลายเป็นประเทศที่มีสภาพขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ
ค่ะ